เรื่องเล่าป่าเหนือเขียนโดยนักแต่งอิสระธาราค่ายเพชรกุญชร ป่าเหนือเป็นเรื่องราวในป่าเล่าเพื่อความเพลิดเพลิน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากมีข้อผิดพลาดจากต้นฉบับประการใด ก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย
ป่าเหนือตอนที่2/3 ความเดิมตอนที่แล้ว ผมนั่งลูบลิ้นตบยุงอยู่พักหนึ่ง กำลังจะกลับไปที่ขนำ พลันก็ได้ยินเสียงเสือดำคำรน อยู่บนป่าชายเนินคนละฝั่งคลอง ผมฟังจากเสียงการร้อง เสือดำตัวนี้เป็นเสือตัวผู้ที่อายุมาก และลักษณะการร้องอย่างนั้น มันจะเยี่ยวรดโคนต้นไม้ไว้ แล้วใช้อุ้งเล็บตะกุยดินฟุ้งกระจาย ส่งเสียงขู่กรรโชกประกาศอาณาเขต ไม่ให้เสือตัวอื่นล่วงล้ำเข้ามาในเขตของมันนั่นเอง และมีเสียงร้องอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นลักษณะการร้องของเสือหิวที่กำลังออกล่าเหยื่อ เสือดำจะทำเสียงคล้ายกับสัตว์อื่นที่มันจะล่า แล้วแต่ในป่าไหนมีสัตว์เนื้อชนิดใดชุกชุม มันมักจะทำเสียงให้ใกล้เคียงกับสัตว์ชนิดนั้น และเสียงอย่างที่ว่านี้ ถ้าฟังดูแล้วเหมือนเสียงดังอยู่ใกล้ๆ ตัวเสือจริงๆจะอยู่ไกล ถ้าฟังเสียงเหมือนดังมาจากที่ไกลๆ ตัวเสือจะอยู่ใกล้ เป็นเรื่องที่แปลกมาก ผมเคยถามพรานรุ่นเก่าๆ เขาบอกว่ามันเป็นเสียงลวงเหยื่อของเสือ ทำให้เหยื่อสับสนหลงกล เพื่อมันจะล่าได้ง่าย มันเป็นธรรมชาติของเสือบางชนิด โดยเฉพาะเสือดำ และไอ้เจ้าเสือดำนี่แหละครับ เกือบจะตะครุบผมครั้งหนึ่งในไร่ป่าซังข้าว ตอนนั้นผมเพิ่งออกจากโรงเรียนใหม่ๆ ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากนัก เกี่ยวกับป่าและสัตว์ป่า ธรรมดาการทำไร่ข้าวของคนทางปักใต้ สมัยตอนที่เขาหักป่ากันใหม่ๆ ทุกไร่เจ้าของจะลงเมล็ดพันธุ์ผักไร่เกือบทุกอย่างไว้ก่อนทั่วทั้งไร่ เช่นบวบ ถั่วพู ฟักแฟง ฟักทอง และพืชจำพวกหัวมันเกือบทุกชนิด พืชเถาเลื้อยต่างๆจะปลูกไว้ตามสุมเซิง ตามต้นไม้ตายยืน ที่ไฟไหม้ไม่หมด และข้าวฟ่างลูกเดือย จะปลูกไว้ตามร่องรอยของกอไผ่ ส่วนพริกมะเขือจะหยอดเมล็ดไว้ริมขอนไม้ทุกขอน และรอบตอไม้ทุกตอ แล้วค่อยปลูกเมล็ดข้าวทีหลัง พอเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาจะเหยียบหรือแยกตอซัง เพื่อให้พืชผักที่ปลูกไว้ก่อนแล้วนั้น ได้เจริญงอกงามขึ้นมามีผลผลิต ได้ทั้งกินและเป็นสินค้าเก็บไปขายที่ตลาด ซึ่งต้องหาบขนกันอย่างยากลำบากมาก กว่าจะขนออกจากไร่มาได้ก็แสนทุลักทุเล สำหรับคนที่อยู่ใกล้แม่น้ำนั้นสบายหน่อย เพราะได้เอาสินค้าพืชผักเหล่านั้นลงเรือหางยาวไปขาย ซึ่งสะดวกและใช้เวลาน้อย ส่วนคนที่อยู่ห่างไกลออกไป ต้องเอาพืชผลเหล่านั้นบรรทุกรถม้า ลากไปตามทางด่าน หรือทางรถทุกไม้ซุง กว่าจะไปถึงตลาดได้ก็ต้องใช้เวลาข้ามวันข้ามคืน ได้เงินมาก็เพื่อแลกเปลี่ยนเป็นสิ่งของเครื่องใช้ทุกอย่างที่จำเป็นต่อการดำรงชีพตามสภาพความเป็นอยู่อีกต่อหนึ่ง วันนั้นผมเก็บพริกอยู่ในไร่ทั้งวัน เมื่อตะวันคล้อยบ่ายๆรู้สึกเหนื่อยและหิวขึ้นมา จึงไปหยุดพักกินกล้วยน้ำว้าที่คลุมกระสอบป่านไว้สุกงอมหอมกรุ่นที่ขนำ ทำโน่นทำนี่อยู่พักหนึ่ง เห็นว่ายังมีเวลาเหลืออยู่ จึงออกไปเก็บพริกในไร่ต่อ ซึ่งเป็นเวลาเย็นตะวันต่ำมากแล้ว ที่ภาษาบ้านๆทางภาคใต้เรียกเวลาอย่างนี้ว่าหวันตำปาหรือแสงหวันแตกหนวดเสือ หวันคือตะวันนั่นเอง เก็บพริกไปได้สักพัก ก็มีเสียงดังป๊อกเป๊ก ป๊อกเป๊ก เป็นจังหวะมาจากขอนไม้ที่อยู่เบื้องหลังผมห่างออกไปประมาณ3 วา